จริงไหมที่บางครั้ง เรื่องบังเอิญก็เปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล ลองนึกภาพนะ แมวสีขาวนวลชื่อนิลที่ชอบเดินเล่นริมน้ำทุกวัน วันหนึ่งบังเอิญเจอกระต่ายน้อยบาดเจ็บ นอนร้องครวญครางอยู่ข้างถนน นิลไม่รอช้า รีบอุ้มกระต่ายใส่ตะกร้าใบจิ๋วพาไปหาหมอเฒ่าประจำหมู่บ้าน ดูแลกันหลายวันจนกระต่ายหายดีเป็นปลิดทิ้ง แต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้น หลายสัปดาห์ต่อมา นิลหลงเข้าไปในป่าลึก หมาป่าดุร้ายไล่ตามเธอมา นิลวิ่งสุดชีวิต แต่ก็เริ่มหมดแรง วินาทีนั้นเอง กระต่ายน้อยพร้อมเพื่อนๆ ทั้งกระรอก ทั้งนก บินและกระโดดออกมาขวางหมาป่า ช่วยนิลเอาไว้ นิลถอนหายใจอย่างโล่งอก มองกระต่ายด้วยรอยยิ้ม ตั้งแต่วันนั้น นิลกับกระต่ายน้อยก็กลายเป็นเพื่อนรักกันตลอดไป ความเมตตามักจะหวนกลับมาหาเราเสมอ เรื่องราวของนิลสอนอะไรเรา สอนว่าแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่การช่วยเหลือผู้อื่นก็สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ แล้วคุณล่ะ เคยเจอเรื่องบังเอิญเปลี่ยนชีวิตไหม ลองคอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยนะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เรื่องราวใหม่ๆ ต่อไปแล้วเจอกันใหม่นะ